เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอนุบาลไผทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จากนั้นทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆ รับพระราชทานเกียรติบัตร ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ห้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวจำนวน สามสิบแปด คน และผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน ยี่สิบห้า คน กราบถวายบังคมลา มูลนิธิชัยพัฒนารับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมกิจการโรงเรียนแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้ปรับปรุงอาคารต่างๆ พร้อมกับพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้มีความทันสมัย ปัจจุบันมีนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนลาวดวงเดือนและละครร้องเรื่องตุ๊กตายอดรัก บทพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรผลงานวิชาการอาทิการเรียนการสอนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ฝึกการคิดวิเคราะห์และการใช้เหตุผล เช่น โครงงานกังหันแสนสนุก การทดลองฝนหลากสี โครงงานวิจัยเรื่องการศึกษาพืชน้ำและสัตว์น้ำที่ส่งผลต่อระดับคุณภาพน้ำในแหล่งชุมชน โครงงานเรื่องถังขยะอัจฉริยะ เพื่อศึกษาการแยกประเภทของขยะในโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันความสามารถทางวิชาการได้แก่ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ แปด ผ่านระบบออนไลน์ ได้รับรางวัลการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก การเขียนเรื่องจากภาพ การคัดลายมือ การตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา การแข่งขันวาดภาพระบายสี การขับร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากล และการบรรเลงดนตรีไทย นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อม โครงงานถังขยะอัจฉริยะ จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการ เพื่อให้นักเรียนฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนได้อย่างถูกต้อง